เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สาว สาวเอ็ด สาวสอง สาวสาม สาวสี่ สาวห้า เอวเอวเอวจัดเอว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 กระเด้งดึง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 กระเด้งดึงเด้งดึงเปลี่ยน
สบายดีพี่น้อง ป้ามื้อนี้มาออกกำลังกายอยู่เดินพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ได้มื้อนี้ จากการห่างหายไปโดนพี่น้อง ห่างหายไปโดนอีหลี เจ้าจงบินขึ้น บินขึ้นอย่างซื่นใจ เข้มแข็งบินไป บินไปสู่แสงสุรี ลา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  ลาลา ลาลาลา สา พร้อมกันเป็นใจหนึ่งเดียว พลังแน่นเหนียวกลมเกลียวกันเฮาสามัคคี
สามัคคี มีสุขภาพแข็งแรง เข้มแข็งมั่นยืน เข้มแข็งมั่นยืน มันยืนมันยืน ยามมือแลงลงเล่นแคมของ ความเศร้าห่วงมองของเฮาให้จางหายไป
คือบ่ปีหน้าพุ่นค่อยมา
วันเสาร์อาทิตย์ เรารวมมิตร
แม่แม่บอกพี่นาจึงมาว่าสั้น
พร้อมกันออกกำลังกาย สุขสบาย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 สุขสบาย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  สบาย ลงเลยเข้าแถวเข้าแถว สองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สาวสาวเอ็ด สาวสอง สาวสาม สาวสี่ สาวห้า เอวเอวเอวจัดเอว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 กระเด้งดึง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 กระเด้งดึงเด้งดึงเปลี่ยน หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้า เก้าเก้าเอ็ดเก้าสองเก้าสาม เก้าสี่เก้าห้ากระเด้งหน้าเด้งหลังเด้งหน้าเด้งหลังเด้งหน้าเด้งหลังเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งซ้ายเด้งขวา เริ่ม หน้า เริ่มเลยเริ่มเลย เออกระเด้งหน้าเด้งหลัง
อย่าอย่ามาเด้งเลยน้องอย่าผู้จอยนึงเด้งบาทนึงเอ้ยสิโกง
เด้งซ้ายเด้ง เด้งซ้ายเด้งขวาก็ได้
ผู้จอยอย่าไปเด้งสิคนผู้จอยนั่น
เอาเย่ก่อน
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวเอา
เราก็เข้า
มาไหม
ฟาวเย่ฟาวเย่
ตั้งแต่ถ่ายรูปพี่น้องถามบ่ถ่ายรูปบ่แล้วว่าซั่น
เอาเย่แล้วก็แล้ว เฮ็ดจะได้เอาเฮ็ดจะได้บัดนี้
เย่แล้วก็แล้ววะ
เอาขึ้นมาเลยแม่
หนึ่งสองสามเย้
ไม่ได้ไม่ได้ตั้ง
มีตั้งใหญ่ไปให้
เอาอีกก่อน
เล็กสองมันเลยใหญ่พ้น
โอ้ยบีบแม่บีบ
หนึ่งสองแย่แล้วก็เฮ็ดบ่เป็นหนึ่งสองสามอ่ะเย่
เดินก็จะประมาณนี้พี่น้อง อ่าเทิงเดินยังแป้งยังเมียนอันน่ะสถานที่ บ่ทันแล้วเทื่อ อันน่ะผู้คนก็ยังไปย่างออกกำลังกายอยู่ได้พี่น้องเอ้ย หึ แม่นดีกินดีต่อสุขภาพกล้วยน้ำนะพี่น้อง กล้วยน้ำ โดนเราบ่ได้มาเก็บวิวให้เบิ่ง ปรากฏว่า มันยังแห้งแล้งน้อยหนึงเนาะพี่น้องเอ้ย ยังแห้งแล้งน้อยหนึง
โอ้ยขันเอาลือมา โอ้ยขันเอาลือมาอู้
พี่น้องจะประมาณนี้พี่น้องเอ๋ย ออกกำลังกายแล้วก็มาซุ่มเขากันว่าซ่าน
บอกมันมาเอาไปให้ ตอนมันอาบสาวมันก็มา
เห็น
โอ้มื้อนี้มีมื้อนี้มีมีอันน่ะมีนักร้องใต้ดินแม่นบ่
นักร้องใต้ดิน
กิโลสั่นพี่น้องกิโลกิโลหรือกี่นายเหรอ
ซีเด้อ
กี่นาย
ให้น้องเพชรยิงผู้ใดจะเอาจอกได้บ่จะเอาให้ เอาบองยาได้
โอ้ คิดว่าเอาจอกอันงามๆเมื่อใส่สนอก
ยาอย่างว่ายาอย่างก่อน เนาะ ต้องถามไป
ครับ
มีตั๊กแตนมีตั๊กแตน
ให้ได้มากรอบแท้
อืม
ไหน
มีนักร้องมีนักร้อง
เพชร
พี่น้อง
ไป
นักร้องใต้ดินว่าซ่านเพิ่นว่าน่ะ
มักเพชรคนละว่ามันอันที่ไหนที่ว่าคนละว่าอันมันอันน่ะ
อืม อะ ซีมก่อนป้ากรอบคักแท้
กระแตน
อบอันตีนี่เนาะ
อบ
พระเจ้าอบเอา
อบอบ
ป้าเห็นงามแท้น่าสวยสดใสเป็นแว่นอยู่เลยอืม
ถ่ายมาทางนี้แล้วก็แป้งบ่ได้
สุขภาพ
อืม
ทา
มันที่บ่
อาย
บ่
พอกัน
เพิ่น
บ่ต้องทากับแป้ง
อายเพิ่นเราต้องถ่ายมาทางนี่เอาแป้ง
ปาดเอา
มาออกกำลังกายมาออกกำลังกาย
บ่ได้ทาละอาย
อันเดียวเนอะเอาอันเอามากิน
เฮาก็บ่ได้ทากับแป้งคือกัน
บ่ทากับแป้งจะงามนะงามธรรมชาตินะเออ
ไม่ได้เสียใจ อันนี้ปาดเอา
มา
งามแต่จะงามเนาะ
กันสองคน
ซัพพอร์ตเอื้อยข่อยมีข้าวต้ม
อันนี้น้องเก็บเอาของอันนั้นน้อง
เพิ่นเพิ่นก็คิดอยู่ว่าข้าวต้มบ่ไขว่กันเพิ่นเฮ็ดจังไดว่าซั่นเพิ่นจับอยู่
แล้ว
บ่ค่อยกันปั่นกันซิม
อืมอ่าปันกันซีม
บอกแล้วก็ปั่นกันละวะ
อย่ามาคิดดูนะ
ข้าวต้มพี่น้องกำลังไข่บ่แม่นสมหมูเด้อข้าวต้มเด้อ
บ่ายมา
ปลาโทพี่น้องจัดหนัก
เอาอันนี้ไว้
มือเลย
จัดหนักจัดเต็ม
บ่แม่นสมหมูเด้อเป็นข้าวต้มเป็นข้าวต้มอย่าไปคิดว่าสมหมูเด้อพี่น้องเอ้ยเดินทางหลวงก็จะประมาณนี้พี่น้อง
ผู้เฮ็ดเป็นว่าเนาะว่าบ่
จะประมาณนี้
ผู้เฮ็ดเป็น
มื้อนี้ยังเป็นวันเขาการอยู่เลยอ่าการอนามัยน้ำไม้เพิ่นก็ยังบ่ทัน
เออ
เสร็จสิ้นพี่น้อง
ได้น่ะเนาะ อ่านั่นแหละนั่นแหละ
ออกกำลังกายแล้วก็มา
โอ้อ้าว
เก็บวิวอยู่เทิงเดิน
เด้อพี่
เก็บวิวอยู่เทิงเดิน
ขายป่า
อ่าเพิ่นจะมาขายปูขายปลาพี่น้อง
ก็ได้โลนึงพอดีแสนหนึ่งว่าหันเบิดหัน
มีหลายนะมีหลายอย่าง
ก็ให้หมูเมียเบิด
อืม
โอ้โลหกละแสนเอาแสนห้าจะไป
หมูเมียเว้าให้ยาละ ยาให้เมียแล้ว
เพราะว่ามันถืออยู่แสนหกขนาดแสนห้าก็ได้ เออบ่บอกเขาดิ เออบอกเขาก็ไปให้
อยู่เดินพี่น้องขายเครื่องสุอย่างเลยโอ้ปลาโลด
บอกตัวนี้มานี่นะ
ปลาโลดแม่นแม่นนะนี่มีปลาโลดมีเขียนแหงเด้อพี่น้อง จีนหมูสดๆก็มีไก่ลาดอีกอ่าออกกำลังกายแล้วแหละกะมาเลาะเลาะเลาะผู้ใด
ย่างอีก
อ่าบ่อยากไปตลาดก็ซื้ออยู่นี่เลยพี่น้องมื้อนี้บ่หลายปานใดเพิ่นขายเครื่องมาเจ้าเดียวเลยมาเจ้าเดียวเครื่องเดินจะอ่ายังยังอ่านานเพิ่นเก็บเมียนยังบ่แล้วพี่น้องเขาเจ้าก็จะย่างทั้งกลางเดินพู้นแหละสุดพู้นแหละ เก็บวิวเดินพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ให้พี่น้องเบิ่งเท่านี้ก่อนพี่น้องขอบใจหลายๆที่ติดตามรับชมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจันทะไล Channel แน่พี่น้องขอบใจหลายๆอีกเทื่อหนึ่งขอบใจบ๊ายบายเจ้าบ๊ายบาย